น้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบางนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่ก็ละนอนไปน้ำพี่ก็ละนอนที่ก็ได้สองน้องพี่พาไปเที่ยวน้องเที่ยวพาเที่ยวเสีย
ได้ มันมาแนวนี้ได้ไงพี่
คือพี่ลืมบอกไว้ว่าเราเป็นคนไทย
อะไรวะเนี่ย
เราก็ต้องใช้แบบเพลงแบบไทยๆแบบนี้ เข้าใจไหม
โอเคครับเรียบร้อยฮะ
เราได้น้องก็ได้เปล่า
เอาได้พี่ เชิญลูกมาหันหน้าไปนู้นเลย
เอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบางนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้อง